มาค่ะเพื่อนๆ มาแกะกล่องพัสดุกัน สั่ง ต้นไม้มา เอามาปลูกเนาะเพื่อนๆ จากเพจ ผักไทยในเบลเยียมนะทุกคน อาทิตย์ที่แล้วเนาะ สี่ต้นพี่เขาแถมต้นหนึ่งเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะยังไง จะได้ นี่ ไม่หกเลยนะทุกคน อันนี้เป็นต้นทูนนะคะ สั่งมาต้นละห้ายูโรเนาะ แกะยังไง อะไรยังไงก่อนนี่ อันนี้น่าจะเป็นต้นที่พี่เขาแถมเนาะ เป็นต้นทูน ต้นทูนที่ไว้กินกับส้มตำนะทุกคน พี่เขาเสียบไม้มาด้วย เพื่อไม่ให้หลุดอ่าอย่างนี้ นี่อันนี้ต้นที่สอง ก็ถือว่าโอเคนะ ต้นไม่หัก ใส่กล่องแบบนี้ เสียบไม้ อันนี้หรืออันนี้ต้นแถม ทุกคน นี่โอเค เขาเรียกว่าต้นทูนนะ อีกชื่อหนึ่งจำไม่ได้ ค้นดูเมื่อเช้าว่าชื่อเขาเรียกชื่ออะไรบ้าง จำไม่ได้ว่าเขาเรียกอะไรบ้างทุกคน สวยมาก เดี๋ยวเราจะมีทูนกินที่เบลเยียมแล้วทุกคน ได้ทูนลงดินแล้วทุกคน ส่งถึงเราเรียบร้อยแล้ว ให้ดินชุ่มก่อนนะได้ไหมทุกคน